สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมถวิลเตชะแก้ว พิธีกรรายการธรรมะสองโลก วันนี้ผมอยู่ที่มหานครนิวยอร์กซึ่งจะได้พาท่านผู้ชมไปทัศนศึกษา ซึ่งมีคณะพระธรรมทูตที่มาประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาที่วัดวชิรธรรมประทีปเป็นบางส่วน ซึ่งนำโดยท่านเลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทย ท่านอาจารย์ดรพระมหาถนัดอัตถจารี ขณะนี้ได้มาถึงสถานีรถไฟ รอนคอนโคมานะครับ แล้วจะพาท่านผู้ชมไปชมมหานครนิวยอร์กไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ครับพระคุณท่านครับ ตอนนี้เราจะไปทัศนศึกษาท่องเที่ยวมหานครนิวยอร์กตรงนี้เขาเรียกสถานีอะไรครับผม
ตรงนี้เป็นรอนกอนโกมาซึ่งก็เป็นสถานีรถไฟ ที่ใกล้วัดวชิรธรรมประทีปที่สุด
ครับผม
อืม
ค่าตั๋วนี่เขา
อ๋อตอนนี้พอดีว่าเรามาเป็นกรุ๊ปเพราะว่า เราจะไปไปเช้าเย็นกลับนะ เราก็เลยได้ตั๋วกรุ๊ปที่เขาคิดราคาพิเศษให้ก็ประมาณสองร้อยกว่าเหรียญนะปกติก็ประมาณห้าร้อยกว่าถ้าถ้าต่างคนต่างไปก็เลยว่าบอกเขาเราเราเป็นพระมางานที่วัดวชิรธรรมประทีปเป็น Buddhist monk แล้วก็จะไปเที่ยวชมเมือง เกาะแมนฮัตตันก็จุดใหญ่ก็จะไปที่ Liberty หรือที่เรียกว่าเทพีเสรีภาพ
อาตมาพระมหาปิยะอุตตมปัญโยอยู่ที่วัดป่าสันติธรรมเวอร์จิเนีย วันนี้คณะของเราจะเดินทางไปชมเมืองนิวยอร์กแมนฮัตตัน มีพระภิกษุร่วมเดินทางทั้งหมด ยี่สิบ รูป แล้วก็คุณโยมอีก ห้า ท่าน ขอเจริญพร
ว่าถ้า ตัดในลักษณะเป็น international ก็ก็ต้องมี speak speaker เก้าสามผมไม่ได้ไป ผมไปที่เคปทาวน์เก้าเก้า
อ๋อหลังจากนั้น
เคปทาวน์
เป็นไรนะ
ตรงนี้ก็เรียกว่า Pylon Memorial Park ซึ่งเรานึกว่ามันเป็นสวนสาธารณะแต่ที่จริงแล้วเป็นป่าช้าดีๆนี่เองทั้งหมด
Cemetery
ข้างในนู้นนะที่ฝังศพ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าเป็นที่บรรยากาศได้สวยงาม บางแห่งเขาก็จะเรียกว่า Gate of Heaven หรือประตูสวรรค์ เขาจะไม่ทำให้มันน่ากลัวเหมือนบ้านเราว่า ป่าช้าหรือสุสานเนี่ยฟังแล้วมันขนลุก แต่ที่นี่ดูแล้วมันเหมือนกับสวนสาธารณะที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจ ได้อย่างสบายๆ
Memorial
โอ้ที่เขาเยอะมากซ้ายขวา
Memorial Park Memorial Park สวนสาธารณะป่าช้าก็แล้วกันนะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
Woodside.